คุณผู้ชมครับ เรากลับมาในเรื่องของประเพณีนะครับ หากพูดถึงเรื่องประเพณีบุญบั้งไฟครับคุณผู้ชม ผมเชื่อได้นะครับว่าอำเภอพนมไพรนะครับ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ทุกคนจะต้องคิดถึงบุญบั้งไฟเป็นอย่างแน่แท้นะครับ เพราะที่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในภาคอีสานของเรานะครับ ที่ยังคงรักษาประเพณีบุญบั้งไฟไว้ได้อย่างเข้มแข็ง และถูกทำให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ที่เชื่อมคนในพื้นที่นะครับ เข้าหากันครับด้วยพลังแห่งศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ ภาพการทำบั้งไฟจำนวนมาก ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ในพื้นที่ค่ายบั้งไฟเทพเวลาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดที่เห็นอยู่นี้ เป็นความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน จากรุ่นสู่รุ่นของช่างทำบั้งไฟในพื้นที่ โดยมีการพัฒนารูปแบบและวิธีการทำมาอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในแต่ละปีช่วงใกล้เทศกาลบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรค่ายบั้งไฟแห่งนี้ และค่ายทำบั้งไฟละแวกใกล้เคียงในอำเภอพนมไพรจะเต็มไปด้วยความคึกคักในการทำบั้งไฟ จากการสั่งทำบั้งไฟเป็นจำนวนมาก ซึ่งปลายทางของบั้งไฟจำนวนมากและหลายขนาดเหล่านี้ ตั้งแต่บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสนและบั้งไฟล้าน ต่างก็มีปลายทางเดียวกันคือนำไปจุดเพื่อบูชาองค์พระมหาธาตุในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรที่ประดิษฐานภายในวัดกลางอุดมเวทซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาของผู้คนทั้งในและนอกพื้นที่อำเภอพนมไพร นายบุญเพ็งชัยนิตช่างทำบั้งไฟค่ายบั้งไฟเทพเวลาเล่าว่า ในแต่ละปีจะมียอดจำนวนสั่งทำบั้งไฟเป็นจำนวนมาก จากทั้งคนในและคนนอกพื้นที่อำเภอพนมไพรเพื่อนำไปจุดในประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อองค์พระมหาธาตุอีกทั้งประเพณียังคงได้รับการสืบสานต่อไป ซึ่งส่งผลดีต่อชุมชนช่างทำบั้งไฟในพื้นที่อีกทางหนึ่ง ที่จะก่อเกิดรายได้หลังจากการทำเกษตรกรรม หรืออาชีพหลักอื่นๆ
บั้งไฟก็คืออาชีพละอย่างหนึ่งล่ะ อาชีพให้ช่วยให้บุคลากรนี่มันมีอาชีพ ช่วย ยามเขาว่างงานเขาก็มาทำกับเรา ยามเขามีงานเขา เสร็จจากบั้งไฟเขาก็ไปทำงานเดิมเขาช่วยชีวิตคนได้หลายอยู่30-40คนนี่ พอได้มาเอาแรงงานมาช่วยเรา เราก็จ้างเขาเป็นเงินไป
ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในประเพณีท้องถิ่นที่มีการสืบทอดมาเป็นเวลานับหลายร้อยปี และมีความสำคัญต่อผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านของความเชื่อและความศรัทธา นอกจากนี้ในด้านของเอกลักษณ์ประเพณีบุญบั้งไฟก็มีความโดดเด่น ซึ่งมีด้วยกัน 3 ข้อได้แก่ ข้อแรกมีการกำหนดวันจัดที่ชัดเจน คือในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 จะเป็นวันแห่บั้งไฟ และวันแรม1ค่ำเดือน 7 จะเป็นวันจุดบั้งไฟ ทางนี้มีความเชื่อว่าหากมีการจัดก่อนหรือหลังที่กำหนดนี้มักจะเกิดเหตุเพศภัย ข้อถัดมา การจัดประเพณีมุ่งเน้นไปที่การบูชาองค์พระมหาธาตุแห่งวัดกลางอุดมเวทเนื่องจากมีตำนานสืบทอดกันมาว่าองค์พระมหาธาตุชื่นชอบการจุดบั้งไฟและข้อสุดท้ายมีการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดเฉลี่ยมากกว่า 1,000 บั้งด้านนายประเสริฐวรการจนะบุญประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพนมไพรเผยว่าประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนอกจากจะจัดขึ้นเพื่อบูชาองค์พระมหาธาตุเพื่อแสดงถึงความศรัทธาของคนในพื้นที่แล้วยังเป็นสื่อกลางในการช่วยให้คนทุกช่วงวัยในพื้นที่ได้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อกันมากขึ้นผ่านการขับเคลื่อนและเข้าร่วมประเพณีที่จัดเป็นประจำทุกปี
ความผูกพันกันของคนพนมไพร นะครับคือความผูกพัน โดยเฉพาะวันที่ แห่บั้งไฟนะครับหรือวันโฮมจะมาหากัน นะครับมาหากันแล้วจะมาพูดเล่าความหลัง นะครับให้ฟังลักษณะนั้นลักษณะนี้นะครับมากิน มาดื่มอย่างนั้นคนพนมไพรเนี่ยนะครับจะมีความสัมพันธ์กันไม่ว่ายุคไหนนะครับ หรือคนแก่คนเฒ่าหรือเด็กนะครับจะมาพูดเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับงานบุญนะครับเลยมีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอดครับผม
สำหรับในปี 2568 อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีการจัดงานบุญบั้งไฟขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มิถุนายน 2568 ซึ่งในวันที่ 9 มิถุนายนจะเป็นวันเซิงและวันตุ้มโฮมที่จะมีการนำบั้งไฟมาถวายแด่องค์พระมหาธาตุวันที่ 10 มิถุนายนจะเป็นวันแห่และพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟและในวันที่ 11 มิถุนายนจะเป็นวันจุดบั้งไฟโดยจะมีการจุดบั้งไฟจำนวนมากกว่า 1,000 บั้งนับได้ว่าเป็นการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดในโลกก็ว่าได้เลยทีเดียว สุธีเมื่อไหร่ทองถ่ายภาพ อธินัทชัยวงศ์ทีมข่าว NBT TV ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด มากที่สุดในโลกก็ว่าได้รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ถ้ามีนะครับ
สำหรับในปี 2568 อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด จะมีการจัดงานบุญบั้งไฟขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มิถุนายน ซึ่งในวันที่ 9 มิถุนายน จะเป็นวันเสริงและวันตุ้มโฮม ที่จะมีการนำบั้งไฟมาถวายแด่องค์พระมหาธาตุ วันที่ 10 มิถุนายน จะเป็นวันแห่และพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ และในวันที่ 11 มิถุนายน จะเป็นวันจุดบั้งไฟ โดยจะมีการจุดบั้งไฟจำนวนมากกว่า 1,000 บั้ง นับได้ว่าเป็นการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดในโลกก็ว่าได้อาทินัทชัยวงศ์ทีมข่าว NBT TV ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด เห็นกันสดๆตอนนี้จากภาพของเรานะฮะเป็นบรรยากาศในพื้นที่ของบริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพนมไพรครับซึ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะครับต่างทยอยเดินทางกันมาจับจองครับคุณผู้ชมครับนับจากนี้นะฮะอีก1ชั่วโมงจะมีพิธีเปิดนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ยังมีพื้นที่เหลือว่างอยู่นะครับนับจากนี้นะครับอาจจะมีทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะเต็มนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังสามารถที่จะเข้ามาจับจองได้นะครับซึ่งนับจากนี้ครับอีกประมาณ1ชั่วโมงครับจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการของงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวจิราพรสิทธุภัยนะครับซึ่งท่านให้เกียรติขอไปครับซึ่งท่านให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ในปีนี้นะครับซึ่ง และหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากจบรายการของเราไปนะครับสามารถรับชมบรรยากาศนะครับการเปิดงานนะครับของประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับได้สดๆนะครับผ่านช่องหมายเลข 11 นะครับ APT ภาคอีสานของเรานะครับรวมถึง Facebook Fanpage นะครับ NBT UBON ของเรานะครับจะถ่ายทอดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกานะครับไปจนถึง 12 นาฬิกาผ่านทางทีวีและผ่านทาง Facebook ครับส่วนตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 14 นาฬิกานะครับเราจะยังถ่ายทอดต่อกันนะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ NBT UBON เช่นเดียวกันครับและในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ จะมีบรรยากาศสดๆหน้าลานจุดบั้งไฟครับช่วงนี้ขอส่งกลับไปยังสถานีก่อนครับ